กราบสวัสดีครับ พี่น้องทาสปลากัดทุกท่าน ผมเต้ Bettafishkorat นะครับ อ่า อี พี นี้ เราเลิกขายของกันก่อน เรามาคัดปลากันดีกว่าครับ อ่า นี่ดูดูดูให้ดูก่อน น้ำไม่ได้สกปรกขุ่นเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าพอดีตรงเนี้ยสแลนมัน มันเป็นในโรงเรียนผมเนาะเนี่ยฮะ ทีเนี้ยสแลนมันแหว่ง มันก็เลย ลงตรงนี้เต็มเต็มเลย มันก็เลยขึ้นเขียวอย่างเงี้ย อะไรแดงมาปล่อยบูมเลยฮะ นี่ นี่เราคัดอะไรครับ คัดอ่า Red Dragon Snow นี่ แอบซุ่มทำไว้แอบซุ่มทำไว้ นี่ให้ดูให้ดู ต้องคัดพวกหัวข้อออกก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำเลยนะ ผมไม่ชอบน้ำเขียวเนี่ยฮะ เดี๋ยวคือถ้าไม่คัดตอนเนี้ยปลามันสองเดือนสองเดือนครึ่ง ถ้าไม่คัดตอนเนี้ยเดี๋ยวหางมันจะแหว่ง นะ เพราะ ไอ Red Dragon Snow เนี่ยจุดเด่นมันอยู่ที่ ทรงหางใช้น้ำด้วยฮะหางต้องเป็นดาวอย่างเงี้ยฮะ เราก็คัดพวกอย่างเงี้ยขึ้นเลยฮะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียคัดเลยนะครับไซส์ใหญ่คัดเลย คัดคัดหมดอะเพราะว่าพวกนี้มัน เลือดคือ Red Dragon Snow นี่มันร้อยอยู่แล้ว ประมาณว่า มี ออกมาร้อยตัวก็ขายทั้งร้อยตัวฮะก็เลยคัดขึ้นฟอร์มหมด เพิ่มพื้นที่นิดนึงแต่ราคาก็จะไม่แรงมาก นี่ใครสนใจก็ อยากเอาไอ้เพาะทำสายก็เดี๋ยวแบ่งให้ครับไม่แพงครับ ถูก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  แบ่งราคาส่งจีนน่ะเอาง่ายๆฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนดี นี่แล้วพวกนี้ต้องมันเป็นสีไหลออกเนาะต้องเลี้ยงให้มันโตเร็วเนาะ ให้มันพอดีมันจะได้ขาวเนียนๆอย่างเงี้ยต้องคัดออกเดี๋ยวขาวไม่เนียน โตช้าเดี๋ยวมันจะ ขาวมันจะไหลหมดเออมันจะไม่สวย อืม คือพยายามเลี้ยงที่กว้างเนี่ยบ่อเลี้ยงผม บ่อผสมปูนสองร้อยยี่สิบลิตร เลี้ยงคอกคอกนี้คอกเดียว ได้เยอะด้วย อืม คัดขึ้น สวยๆทั้งนั้นไม่ต้องกลัวครับ เขาเรียกอันนี้ปลาจำนวน คือมีติดไว้สักแบบสองแบบ เผื่อทำขายเนาะก็คือ มันขายได้ทั้งคอกอะ่ะ ไว้ส่งเขาก็คือ พวกปลาเกตขายไม่ได้แล้วก็มีอันนี้ส่ง ส่งได้ตลอดอะไรเงี้ยมันก็มีส่งตลอดผม เลยทำติดไว้ ผมทำมาเรื่อยครับแต่ก่อนก็ทำ Star Tail พัฒนา Star Tail ก็ส่งจีนส่งมาเรื่อยแล้วก็ Hellboy อ่าแล้วก็ทำ Hellboy คือติด พอผม เจาะตลาดเขาได้ส่งประจำผมก็จะเอาพวกเนี้ยแบ่งให้พวกลูกฟาร์มทำไปทำแล้วผมก็จะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น พอ Hell ปุ๊บผมก็ทำ Hell Cop ผมเบื่อแล้วที่นี่นี่ผมก็มาทำ Snow Snow เดี๋ยวส่งจีนสัก รอบสองรอบแต่ผมก็เริ่มแบ่งแล้วฮะแบ่งให้ลูกฟาร์มทำนะครับเขารับตลอด เนี่ยตัวนี้ทรงดีว่ะเดี๋ยวให้พี่คนนั้นอืม คัดคัดเสร็จ แล้วเปลี่ยนน้ำด้วยนะฮะเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยดีแล้ว แต่ที่จริงมันก็แค่เขียวเฉยๆนะมันก็ใช้ได้นะแต่ผมไม่ชอบผมจะเอาน้ำไปให้ลายแดง อืม ถ้าไม่คัดนะเนี่ยมันจะมีพวกอย่างเงี้ย นี่นี่นี่เนี่ย นี่นี่พวกเนี้ยเห็นไหม เนี่ย มันเป็นเงี้ยเนี่ย ตัวมันเล็กมันเล็กกับเขาเลยเนี่ย ต้องคัดหัวข้อออก มันไม่ได้กิน สำคัญนะครับสำคัญนะฮะ แล้วพวกนี้มันดีอย่างนะ เนี่ยสองเดือนครึ่งปุ๊บ ฟอร์มอีกเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์ ขายได้เลยคือสามเดือนไม่เกินสามเดือนสองเดือนครึ่งสามเดือนขายได้ละพวกนี้มันเร็วอ่าพวกนี้เน้นเร็ว จำนวนเยอะเน้นเร็ว มันก็ได้ได้เรื่อยๆได้ส่งเรื่อยๆ นะฮะ เขาก็รับตลอด นี่ ทำสายแบบเนี้ย ควรทำไว้ จริงๆฮะพวกแบบ แนะนำเลยคือพวกสายที่เลือดร้อยเงี้ยแต่ว่า ราคาดีหน่อยไม่ใช่พวก super red super อะไรงั้นน่ะ มันส่งก็ไม่ถึง เจ็ดสิบบาทยังไม่ถึงเลยฮะตัวหนึ่ง สี่สิบไปประมาณเนี้ยผมก็เคยเขาถามผมมาอยู่ แต่พวกเนี่ย Hellboy Star Tail ไอ้แล้วก็เนี่ย Snow Dragon Red Snow Black Snow พวก เอฟ ซี พี พี Copper พวกเงี้ยแฟนซีเงี้ยอ่ะ เลือดร้อยอ่ะ มันก็ส่งได้ทั้งหมดอืมแต่ว่ามันจะมีตัวที่แบบ top grade ในคอกอ่ะเหมือนประมาณว่าทรงสวยทรงประกวดหางสวยอะไรเงี้ยอ่า อันนั้นเราก็เก็บเราก็ไม่ส่งเขาเราก็ขายเป็นตัวก็หลักพันนะครับเอออย่างนั้นอ่ะเป็นคู่หลักพันนะเขาขายกันอืมผมก็ขายหลักพันเหมือนกัน แต่ว่าคอกหนึ่งมันเหมือนโบนัสนะครับมีไม่กี่ตัวหรอกครับ อืม คือมันไม่เหลือทิ้งเอาง่ายๆ ติดไว้เฉยอันนี้ผมพัฒนาให้หางมัน เริ่มเทิมก่อน ให้หางมันเป็นแบบ Star Tail อ่า จัดๆเลยแล้วผมก็ จะเลิกทำแล้วก็แบ่งสายไป แล้วผมก็จะไปเล่นตัวอื่น คือ มันเป็นการ พัฒนาการ breed ของผมด้วย ผมจะคือจะทำจะรู้จะ พยายามรู้ให้ครบทุก สายพันธุ์นะว่า เดินเกิดมาโตมาเป็นไหนเวลาเราทำปลาใหม่ๆเราจะได้รู้ว่าอ๋อเฮียใช้เลือดอันนี้ทำอันนี้ใช้เลือดนี้ทำอะไรเงี้ยมันจะได้ดูออกว่า มันใช้เลือดอะไรมาเวลาปลามันโตขึ้นมาเนี่ยอืม เลยต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ แต่ผมก็จะหาตลาดก่อนเปลี่ยนนะไม่ใช่อยู่ๆเปลี่ยนเลย ก็ดูก่อนเจาะข้อมูลก่อน เจาะข้อมูลก่อนไม่ใช่แบบอยู่ๆก็อยากทำก็ทำเลยมันไม่ได้นะครับมันต้องมีตลาดรองรับก่อนมันก็เททิ้งตายห่าเลย แล้วก็ เมาส์มอยมายาวทีนี้ มามีเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมคัดเสร็จแล้วก็มาดูว่าคัดได้กี่ตัวเนาะแล้วก็ มีเรื่องนึงนะครับรบกวนช่วยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคลิปเนี่ยรบกวนนิดนึง ช่วยอ่ากด ไลค์คนละไลค์นะฮะอย่ากด unlike นะกดไลค์ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ คนละหนึ่งคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรก็ได้รูปหัวใจรูปสติ๊กเกอร์อะไรก็ได้ แล้วก็ ถ้าช่วยสุดๆนี้รบกวนแชร์ให้ด้วย ไลค์คอมเมนต์แชร์สามอย่างครับแชร์แชร์ไปไหนได้แชร์ในข้อความแชร์ในไลน์แชร์แชร์อะไรไปเถอะแชร์ไปเลยแชร์ในเมลอะไรก็ได้ คือตอนนี้ผมกำลัง ทำไอ้นี่อยู่ครับ กำลังดักทาง ดักทางอ่าอัลกอริทึมหรือ เอ ไอ ของ ยูทูบเบอร์ของ YouTube อ่ะอ่าว่ามันทำงานยังไงมันจะดันคลิปแบบไหนแบบไหนมันถึงดันทำยังไงมันถึงดันแอบ ตอนนี้ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วแต่ว่าอยาก เอาพิสูจน์สถิติอีกทีนึงว่า ทำแบบเนี้ย มันจะดันคลิปเราก่อนไหมอ่าแล้วถ้าเผื่อคลิปเนี้ย มันทำอย่างที่ผม ทำไว้มาตลอดคือแบบอย่างที่ผมวางเป้าไว้ อ่าแล้วผมก็จะเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปก็คือสอนทำพวก มือใหม่ที่จากทำ YouTube แล้วทำยังไงให้ คนเห็นคลิปเราอ่าทำยังไงให้อัลกอริทึม เอ ไอ มันช่วยดันเฟซเราให้ดันดัน YouTube เราอ่าเดี๋ยวจะจะบอกแต่ขอสถิติอีกสักรอบสองรอบเนี่ย ให้มันชัวร์ก่อน ยังไงรบกวน ช่วยหน่อยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์แล้วก็หนึ่งแชร์ สำหรับวันนี้เดี๋ยวคัดเสร็จเปลี่ยนน้ำเสร็จเดี๋ยวมาดูว่าได้กี่ตัว ครับผม นี่หลังจากที่คัดไปคัดมา เยอะจัดตัวเล็กๆเยอะจัดเปลี่ยนน้ำเลยดีกว่า <laughs> แล้วก็มาคัดใหม่ก็คือ แบ่งเป็นสองบ่อเลยดีกว่านะ บ่อตัวใหญ่กับบ่อตัวเล็กดีกว่า ไม่งั้นตัวเล็กไม่โตฮะ มันเยอะเกินไปครับเนี่ยดูดิ เยอะมากนะ มีหลักห้าร้อยนะนี่ ห้าร้อยแน่นอนครับ ห้าร้อยอัพ นี่ เดี๋ยวผมจะแยกตัวเล็กตัวใหญ่ตัวไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวกลาง อันนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กจะไปบ่อนี้ ตัวกลางก็ ตัวกลางไปบ่อนี้ ส่วนตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่เต็มฟอร์มแล้วนี่ นี่ก็ ตัวเล็กมาทำไมเนี่ย อ่าตัวใหญ่ก็นี่ ครึ่งขวด โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว จัดมาให้ดูอีกรอบ เสร็จแล้วครับ คัดแล้ว ประมาณยี่สิบตัว แล้วก็ไปดู ไหนบ่อไหนบ่อไหนบ่อ เนี่ยสองบ่ออย่างแน่นนะเนี่ย นี่ สองบ่อเนี่ย บ่อละประมาณสามร้อยตัวนี่สองบ่อ ชุดนี้หกร้อยกว่าตัวครับอืมหกร้อยตัวได้อยู่ เกินนะเกินหกร้อยกว่า อืม มีทีมงานมาด้วยนี่ อืม เดี๋ยว เอ้ยไม่บอกดีกว่า <laughs> ก็ มาดูที่นี่คัดเราก็คัดขึ้นนะตัวผู้ตัวเมียคัดไว้ก่อนนะฮะนี่ซ้ายนี่ สงสัยครับผมจะเอามาขุนในนี้ก่อนนะ เพราะว่าที่ผมน้อยนี่ แล้วค่อยขยับขุนเวลาเยอะใช้ขวดอย่างเงี้ยหรืออะไรวะแบนบากหรืออะไรเงี้ยเล็กๆเนี่ยอย่าให้มันอยู่เกินเดือนนะฮะ อยู่เกินเดือนมันเครียด ไม่เฉาตายก็ ไม่โตไม่ขยาย นี่เราต้องย้าย ย้าย ย้ายมาที่หลัง แต่ ถ้าเราไม่มีที่ย้ายเราเปลี่ยนขวดใหม่ฮะ เอออย่าใช้ขวดเดิมเปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนไซส์มันนิดเดียวก็พอเปลี่ยนรูปแบบขวดอ่ะ มันก็คิดว่าที่ใหม่ได้เหมือนกัน นี่ มันเครียดอยู่นานมันเครียด ถ้ามันก้มกินหัวตัวเองได้มันกินแล้ว อืมนี่ โอเคครับ อย่าลืมนะที่บอกอะ อะไรวะ อัลกอริทึมฝากด้วยฝากด้วยขอลองคลิปนี้กับอีกคลิปหน้าขอลองสองคลิป เดี๋ยวจะสรุปมาให้ว่าใช้ได้ผลจริงไหม เราจะทำให้ เอ ไอ YouTube เป็นพวกเราให้ได้ สำหรับ อี พี นี้ก็ สวัสดีครับ